สวัสดีครับครูไพโรจน์นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการบันทึกงานนะครับของตัวโปรแกรม Microsoft PowerPoint กันนะครับสำหรับโปรแกรม PowerPoint เนี่ยนะครับปกติแล้วจะมีวิธีการเซฟอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับก็คือหนึ่ง นะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคยบันทึกไฟล์งานเลยนะครับโดยสังเกตจากบน title bar นะครับก็จะมีชื่อคำว่างานนำเสนอนะครับแล้วก็จะตามด้วยตัวเลขที่เราทำนะครับ ก็ให้เราเข้าไปที่เมนูแฟ้มนะครับแล้วก็เลือกบันทึกเป็นนะครับเลือกบันทึกเป็น นะครับการบันทึกเป็นเนี่ยนะครับก็จะเป็นการบันทึกและให้เรากำหนดชื่อแฟ้มข้อมูลที่เราต้องการจะเก็บ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมจะตั้งชื่อไว้ว่า งานนำเสนอนะครับงานนำเสนอ ครูไพโรจน์ นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์แล้วนะครับก็ให้เราคลิกที่ปุ่มบันทึก นะครับ สำหรับรูปแบบที่สองนะครับก็คือในกรณีที่เราเคยบันทึกแฟ้มงานนี้แล้วนะครับเราต้องการบันทึกนะครับการแก้ไขงานนะครับที่เราได้กระทำไป ในงานชิ้นที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้เรา เข้าไปที่เมนูแฟ้มแล้วก็เลือกที่เมนูบันทึก นะครับหรือ คลิกที่เมนูด่วนก็ได้นะครับที่ปุ่มนี้นะครับก็คือบันทึก นะครับ เพียงแค่นี้นะครับงานของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่แล้วก็สามารถที่จะกลับ นำมาแก้ไขในภายหลังก็ได้ นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ